ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเก่อติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่23ธันวาคมครับที่ต้องบอกเลยว่าฝน BM กลับมาอีกแล้วออรายงานล่าสุดครับเขาพระวิหารน,นั้นเดือดกันสุดๆนะตอนนี้พร้อมกับ f 16ของไทยเราครับขึ้นถล่มถึง6ลูกฐานขาเมมตนแตกกระจายกันเลยทีเดียวพร้อมกับโซนกองทัพภาคที่1เองครับก็มีการล็อกเป้ายิงฐานสกแกมมือของเขเมรเนี่ยพินาศวอดวายกันอีกแล้ว โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนที่ต้องบอกเลยว่าวันนี้ครับหนักมากถึงหนักที่สุดโดยเฉพาะแนวรบเขาพระวิหารครับขมรเนี่ยมีการระดมยิงมาอย่างหนักซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังพบว่ามีการตอบโต้กันไปมาระหว่างฝ่ายไทยเรากับฝ่ายขมรเองนะครับก็ฝ่ายไทยเราเนี่ยมีการยิงแบบสนับสนุนรวมอำนาจบุ่งเป้าหมายทงางทหารของกัมพูชาที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยเราทั้งในบริภาโมอีแดงครับช่องคานมา้ขนาขณะ ี่กัมพูชาเนี่ยก็ตอบโต้ด้วยจรวดหลายลำกล้องอย่างเบียร์ิเบตเนี่ยแล้วก็ปืนใหญ่จำนวนมากเช่นเดียวกันซึ่งรัศมีของการยิงขมีนะครับก็ถึงกับเข้ามาพื้นที่ฝ่ายไทยเราเนี่ยหลายระลอกเหมือนกันกระสุนบางส่วนครับตกใส่บริเวณอาคารบริการนักท่องเที่ยวจุดชมวิวผาโมอีแดงใกล้กับอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับและก็ตลาดสินค้าชุมชนแบบเสียหายอย่างหนักมากๆคือขมรก็กะจะทําลายหนาที่มั่นเราเหมือนกันแล้วการชี้แจงออกมาของรัฐบาลที่สองอย่างเป็นทางการนะครับกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรานะได้เรียงมาตัั้แต่่ชออนมา นนช่องงานม้าเนี่ย ฝ่ายไทยเราครับปฏิบัติตามแผนเชิงรุกดําเนินการกวาดล้างทําการสถาปนาเสริมความมั่นคงณนะที่หมายที่ฝั่งขมรเนี่ยเคยยึดเอาไว้ตรงนั้นอยู่เราก็กวาดล้างไปเบเ็ดเสร็จน่าจะเกือบ100้ตได้แต่ที่มันพิบักน,นั้นครับคือขเมศในบริเวณช่องอันมานั้นมีการย่องเอารถที่ทิ้งไว้หลังจากที่เราตีฐานแตกไปครับแต่ว่าไทยเราเนี่ยเห็นเสก,ก่อนก็เลยยิงปรามก่อนที่จะเพ่นหนีมอเตอร์ไซค์ของขมศครับกลายเป็นของฝากจากฮุนเซนกันเลยทีเดียวยังมีหน้าที่จะมาย่องเอารถโมคตอีกสําหรับทหารขมรไะค์อี นะคือเวลาเขมีนี้เนี่ยไม่ได้เอาอะไรเลยนะครับคือวิ่งไปแต่ตัวปืนก็ไม่เอานะบางคนเนี่ย ไปแบบไม่ใส่รองเท้าไม่ใส่อะไรเลยครับไปแต่ตัวล้วนๆก็เลยทําให้เราครับสามารถยึดได้หลายตัวหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเยอะมากในบริษัทช่องกันมาแล้วก็ในโซนจังหวัดตราดนะครับที่คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ way, เป็นลายต่างหน้าต่อกันอีกพื้นที่หนึ่งครับที่ระับที่สองรายงานออกมาครับก็เป็นโซนซัมแต่ดวนตวนภูพีสตพัตวโสมพนมปฐิดิโสช่องถัดเท่ารายงานล่าสุดขาฝ่ายกัมพูชาเนี่ยได้มีการใช้เครื่องยิงลูกระเบิดแล้วก็ปืนใหญ่นะครับรวมไปถึงใช้จรวจ 21, ดบีเข้าใส่แนววกกัาางํัง ่ายไทซึ่งฝ่ายไทยเนี่ยไม่ได้นิ่งเฉยครับเราก็ทําการตอบโต้และก็ใช้ปืนใหญ่ยิงทาลายเป้าหมายได้หลายจุดเช่นเดียวกันคือจุดนี้เนี่ยสังเกตได้เลยครับว่ามันจะเป็นการรบแนวยาวมากนะครับซามแต่โดนตวนภูบีสัตตโสมพนมปสษษิณิโสซ,ซึ่งมันใกล้กับเขาพระวิหารนะครับขมนก็อยากจะรักษาจุดแข่งของพวกเขาเอาไว้เหมือนกันนะครับกับจุดนี้มันก็เลยเกิดแนวรบที่เป็นแนวยาวมากๆอีกจุดหนึ่งครับเป็นบริที่ผามอยแดงกับห้วยตาเรียซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ดุเดือดมากๆโดยทางกองทัก็เนนป ระยะนะครับฝ่ายกัมพูชาก็มีการใช้ปืนเล็กยาวเครื่องยิงลูกระเบิดครับปืนไร้แสงสะท้อนถอยหลังและก็ปืนใหญ่มาตกบริเวณป่ายางบ้านสัมมิงและก็บ้านภูมิสรนแต่ว่าฝ่ายไทยครับก็ได้ใช้เครื่องยิงลูกระเบิดหรือว่าปืนคอเนี่ยบวกกับโดนทิ้งระเบิดและปืนใหญ่ทําการยิงต่อต้านปืนของ,ของเขมรยังรวมถึงยิงตัดเส้นทางส่งกาลังมารุงของฝ่ายกัมพูชาด้วยกับจุดนี้ส่วนอีกจุดหนึ่งครับก็ไล่มาตั้งแต่ภูมะเขือพลานหิน8ก้อน ซึ่งฝ่ายกัมูชาครับได้มีการยิงจวจวด BM21 เ1เข้ามาตกบริเวณยอดภูมะเขือด้วยนะครับแล้วก็บริเวณบานหินแปดก้อนหลายนัดเลยโดยฝ่ายไทยเราครับก็ตอบโต้ด้วยการใช้ปืนใหญ่นอกนั้นเนี่ยยังมีการตรวจพบโดรนขนาดใหญ่บินจากท่านภูมะเขือครับไปยังผามอ,อีแดงในความยาวเนี่ย1.5กิโลเมตรส่วนอีกจุดหนึ่งก็เป็นบื้นที่ปราสาทคนานะครับฝ่ายเราเองก็ ดำเนินการสถาปนา,นาวความมั่นคงดัดแปลงที่ม้าใ้แข็งแรงครับแล้วก็ตึงกําลังในพื้นที่เช่นเดียวกันส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับไม่พูดถึงไม่ได้ก็เป็นพื้นที่ปราสาทตาควายครับก็มีรายงานเพิ่มเติมครับว่าฝ่ายใทยเรานั้นได้มีการดําเนินการพิสูจน์ทราบกวาดล้างสถาปนาความมั่นคงและวางตึงกําลังตามแนวที่หมายแต่ว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยยังคงยิงจรวด bm 2ีเครับเข้าใส่ฝ่ายในเราบริเวณเนินสามาสูนและก็ตาควายซึ่งทาให้กําลังพลของเราเนี่ยบาดเจ็บหนึ่งนายแล้วดังรัเพาที่สองเองครับก็ได้ออกมา ซึ่งก็สะท้อนภาพการรบสมัยใหม่เลยครับแม้ว่ากองทัพไทยเราเนี่ย จะเข้าควบคุมแล้วก็ยึดได้ที่หมายแล้วแต่การปฏิบัติทางทหารเนี่ยไม่อาจเดินหน้าได้อย่างรวดเดียวกับเนินสามศูนย์ก่อนหน้านี้เราใช้เวลาถึงประมาณโอ้โหเกือบ10วันเหมือนกันเนื่องจากสนามรบนี้ครับเต็มไปด้วยทุนระเบิดทําให้การรุกคืบเนี่ยมันก็เป็นไปอย่างเชื่องช้าแม้ว่าเราจะได้เปรียบในเชิงื้นที่แล้วก็ตามอันนี้เป็นในโซนของเนิน3 5 0นะครับมีสนามทุนระเบิดและก็กัรระเบิดสแสวงเครื่องเนี่ยจำนวนมากที่ถูกฝังดินเอย่ยซ่อนพรางไว้ใต้ดินเอย่ยเป็นเลเลี่ยมของเขมรเองนะครับพอเรายึดได้นนมันก็ วางกระเบิดวางระเบิดสแสวงเครื่องไว้หมดเลยอย่างที่ผมบอกนะครับสถานการณ์ตอนนี้แนวรบเขาพระวิหารน่าจะดุเดือดที่สุดในโซนกองทัพที่2เพราะในภาษาตาควายเนี่ยเหมือนขมิ้นเนก็เอายากแล้วนะครับการจะปีนป่ายขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากแต่ว่าในแนวรบของพระวิหารนั้นขมิ้นยังต่อกรก,กับเรารได้อยู่เพราะเขาก็มีพื้นที่สูงอยู่เหมือนกันซึ่งจุดประทัดหลักของแนวรบนั้นเนี่ยก็น่าจะเหลือจุดเดียวนะครับห้วยตา,าเรียโดยลักษณะนเนี่ยเป็นร่องน้ำครับที่ไหลระหว่างภูมะเขือกับเขาพระวิหารลงไปในพื้นที่ช่องคาาาานนนม้้้ผ่่่วววัดดแกรซึงือจุีเ เป็นส่วนหนึ่งของบริทับซอน4.6ตารางเมตรที่ขเขมรนั้นกินเราเข้ามาโดยหลังจากที่ผดะรอบที่แล้วนะครับเราสามารถยึดเดินภูมะเขือได้เนี่ยยาวไปถึงช่องโดนเอายาวไปถึงพลานหิน8ก้อนบวกกับเราคุมล่าสุดเนี่ยเป็นช่องตาเท่ากับเขาสัตตสมเท่ากับว่ากัมพูชาครับก็ได้เสียดิบนในการควบคุมพื้นที่แถบนี้เกือบทั้งหมดนะเพราะว่าไทยเราครับก็ยึดจุดที่ได้เปรียบในทางยุทธวิธีเอาไว้ได้แล้วซึ่งหลายกรณีเลยครับขเขมรก็มีการถอนตัวออกไปค่อนข้างไกลแต่ว่าการกลับมารอบนี้ของ,ของ,ของเขมรคร เหลือแล้วก็โซนพ่านิน8ก้อนโซนห้วยตามเรียก็เรียกว่าเป็นแนวเดียวเลยที่กัมพูชาเนี่ยเป็นฝ่ายรุกแล้วไทยเราเป็นฝ่ายรับคือตอนนี้เนี่ยเสียเกือบทุกแนวแล้วถ้าเกิดได้นับรวมกับรับบัตรที่สองเนี่ยก็น่าจะเหลือเนินเดียวที่ขมีนได้เปรียบครับก็คือเนิน745ในบเวณช่องบกที่ดูเหมือนยังไม่มีความคืบหน้ามากเท่าไหร่เพราะขมียนสารพนาที่มั่นแข็งแรงเหนือเกินบวกกับจุดนั้นเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่เ,เราเองยังตัดถนนเข้าไปไม่ถึงนะครับแต่ว่าขมรนตัดถนนถึงแล้วเราเนี่ยเดินข้ามไป ไทยเราก็ผลักดันบบูชาสําเร็จก็น่าจะเป็นสาเหตุนี้นะครับที่ขมรเองก็เลือกที่จะโจมตีจุดนี้ของเราอย่างหนักแนวรบเขาพระวิหารนะครับไม่ว่าจะเป็นภูมักเขือเอ่ยมวยตามาเรียเอ่ยพรานหิน8ก้อนเอยผาโมยแดงเอยเนี่ยขมรจัดหนักจัดเต็มมากๆในช่วงนี้ซึ่งก็ต้องให้กําลังใจพี่น้องหนให้เราเหมือนเดิมนะครับก็เราอาจจะตีแตกแล้วก็ยึดครองแบบทั้งแนวได้เลยทั้งวัดแก้วแนวรบเขาพระวิหารแบบนี้มันก็จะได้เปรียบแล้ขเมรก็ไม่น่าจะปีนป่ายขึ้นมาได้อีกนะถ้าเกิดว่าเรายึดจุดนี้ได้ แต่เขมนก็ทุ่มเทส,สัรบังกลังทั้งหมดเหมือนกันนะครับมาลงที่จุดนี้จุดเดียวโดยต้องรอเดทความคืบหน้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับต้องผ่านวันนี้ไปให้ได้ก่อนเพราะเขมนโจมตีไทยเราอย่างหนักไม่งั้น s 1 6ครับไม่ถล่มถึง6ลูกอย่างแน่นอนเอาเรามาตามต่อกันอีกจุดหนึ่งพื้นที่1กันบ้างครับมาพูดถึงกองทัพภาคที่1เรียกว่าเราดูเดือดไม่แพ้ก,กับกองทัพภาคที่2เลยครับเพราะสถานการณ์ตอนนี้กลายเป็นว่าเราได้มีการสูญเสียวีรบุรุษอีก1น่คนครับในพื้นที่บ้านหนอง ซึ่งรายงานอย่างเป็นทางการจากกองทัพพื้ที่1ครับก็ระบุออกมาว่าในพื้นที่บ้านครองแผงกระเบตาปยาครับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยดำเนินการสถาปนาความแข็งแรงของที่มั่นและก็ใช้อาวุธยิงสนับสนุนครับด้วยปืนใหญ่บวกกับอาวุธลิงตรงปืนเล็กและก็ใช้ BM เนี่ยยิงตอบโต้มายังฝ่ายเราซึ่งฝ่ายเราครับก็มีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนเช่นเดียวกันและดำเนินตอบโต้ตามสถานการณ์เพื่อควบคุมพื้นที่ส่วนบ้านหนองยาแก้วตอนนี้ับฝ่ายกัมพูชาก็ดําเนินการเสริมความแข็งแรงของที่มั่นซึ่งฝ่ายเราครับก็มีการใช และเตรียมสรารนาแนวที่มั่นตั้งรับรวมมาถึงตอบโต้ตามสถานการณ์ตอนนี้บรรดากแก้วก็รู้สึกเหมือนจะมีความคืบหน้ามากกว่าเดิมก็เตรียมที่จะสาปนาแนวที่มั่นตั้งรับและก็ตอบโต้ตามสถานการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเหมือนจะ ยังไม่เบียดเสร็จแต่ว่ารอบนี้น่าจะเข้าไปได้อีกรอบหนึ่งและก็สถารบนาที่มั่นอยู่ก็ต้องให้กาลังใจกับบ้านหนองยาแก้วนะครับอีกจุดหนึ่งพื้นที่บ้านหนองจานครับรายงานล่าสุดออกมานั้นฝ่ายกัมพูชานเนี่ยเสริมความแข็งแรงของทีมั่นซึ่งฝ่ายเราก็ใช้อาวุธยิงสนับสนุนครับเพื่อควบคุมพื้นที่โดยในวันนี้เนี่ยกองพลังบูรพาครับได้ปฏิบัติการโจมตีต่อเป้าหมายทาง่านฝ่ายกัมพูชานในพื้นที่ปอยเปตจำนวน2แห่งด้วยกันโดยสามารถยิงทะลายอาคารที่ใช้เป็นฐานปฏิบัติการและก็เก็บอาวุธกกกกรรรระสุนนนนนซึ่่่่่่งงงถืือออออออวาาาาาไไมมีีพเเเัััศยยยูคคคคดด้แแขบิท เป็นอาคารที่รวบรวมบุคคลข้ามแดนก่อนจะแยกย้ายส่งไปทางานสแกมเมอร์ซึ่งฝ่ายกัมพูชาเองครับก็ได้แปลสภาพเป็นามปฏิบัติการทางทหารโดยยู่างจกจุดผ่านแดนถาวรบ้านหนองเอี่ยนตะบนท่าข้ามอำเภอรันเนี่ยประมาณ2กิโลเมตรอีกจุดหนึ่งครับก็เป็นอาคารฝั่งตรงข้ามวัดวังมนตะบนท่าข้ามอำเภอรันเดิมดีครับเป็นอาคารในการจัดทําบัญชีมาแล้วก็กลุ่มสแกมเมอร์ด้วยซึ่งก็ได้แปลสภาพเป็นที่เก็บอาวุธเก็บกระสุนองฝ่ายกัมพูชาแล้วจากการตรวจสอบครับก็พบว่า พลซุปยิงของฝ่ายกัมพูชานเนี่ยดูตรงพื้นที่นั้นอีกด้วยเราก็เลยยิงไปถล่มไปนะครับแต่ไม่รู้ว่าถล่มเนี่ยมันจะแรงหรือเปล่านะเพราะดูจากรูปภาพก็เป็นรูแบบแบบไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่น่าจะสร้างความเสียหายให้กับโซนนั้นของเขเมรได้เป็นอย่างดีนี่เหมือนเป็นการยิงเตือนก่อนนะครับแล้วอีกหนึ่งรายงานนะครับก็คือไม่อยากจะรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้กลายเป็นว่าในพื้นที่หนองจานนะครับ กำลังพลของไทยเรานั้นถูกโจมตีขณะออกลาดตะเวนในพื้นที่ครับส่งบนลให้เสียชีวิต1นายครับและก็บาดเจ็บอีก4นายโดยคอมรก็มีการลอบซุ่มจมตีไทยเราอยู่ขณะที่เราออกลาดตะเวนนี่แหละครับเป็นสิ่งที่เราไม่อยากสูญเสียเลยกับฝั่งของบ้านหนองจานบ้านหนองยากแกว แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับกับการรบในรอบนี้เนื่องจากเขมรก็น่าจะาคุ้จินบื้อที่แล้วก็เตรียมการเป็นอย่างดีอยู่ขนาดว่าเราเนี่ยทำลายฐานที่มัน่นทำลายคลังอาวุธต่างๆได้หลายจุดเหมือนกันนะแต่เขมรก็ยังสู้ยิบตาแบบนี้ผมเชื่อว่ามันอาจจะไม่เป็นงานง่ายสำหรับกองทัพที่หนึ่งเท่าไหร่แต่ก็เชื่อว่าเราจะสามารถยึดพื้นที่คืนได้กับบ้านหนองจันทร์หนองยาแก้วแล้วก็บ้านครองแผงอเบอตาพยายังไงก็ต้องส่งแรใงใจแรงใจให้กับพี่น้องทหารให้เราในแนวหน้าด้วยนะครับต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดด้ววยกกกกัับสสาาาานนรณลุ่่่ดตดตมแแชทททงงงอีีพ เราร้อนแดงอย่างต่อเนื่องส่วนพื้นที่กองทัเพเรือจังหวัดตราดครับก,ก็เป็นสีเขียวเลยครับควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้เกือบทั้งหมดทัเพเรือก็ไปก่อนเพื่อนเลยครับเพราะว่าขามีนั้นแตกกระเจิงไปหมดแล้วซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราในรอบเย็นของวันและหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัใบบบย